มาค่ะ ดีไม่ดีเธอก็อาจ
ต้องนำรถส่วนตัวไปเองนะครับ 2 กิโลนะครับ เรียกว่าปางครับ ไม่ใช่บ่อเลี้ยงปลานะครับ เราไม่ต้องกระโดดลงไปเอากระดูกช้างนะครับ
เพิ่นว่าไปเบิ่งกระดูกช้างโบราณว่าซั่นว่า อายุกว่า
1,700 ปีครับ
1,700 ปีว่าซั่นเพิ่นว่า
กระดูกช้าง 900 มนุษย์ 1,700 นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด
โอ้บรรยากาศคือเมืองในหนังอีหลีเนาะ
นี่ในจินตนาการ
อันนี้เป็นที่สร้างขึ้นมาใหม่เนาะ นี่สร้างขึ้นมาใหม่
มืดนี่คือบ่เปิดไฟวะ
คน
อันนั้นคน ว่ามันเจ้าของสร้างมันตินั่น มันกระดูกสร้าง
นี่ที่เพิ่นขุดแล้วพ้อนะครับขุดเจออยู่ใต้ดินเนาะ ว่าเป็นกระดูกช้างว่าซั่นว่า อันนี้เป็นกระดูกช้าง อันนั้นเป็นกระดูกคน บ่ธรรมดาเดะเนี่ยเนาะ มันอยู่ลึกๆพู้นนี่แม่นบ่
บ่มีคนเอาไปไว้นี่มันต้องอยู่หั้น
นี่ครับ
คันคนเอาไปไว้ก็จั่งสิว่ามันบ่ลึกลับแท้นี่มันอยู่หั้น เราก็อยู่หั้นแล้วบ่มีคนเอาลงไปไว้ บ่แน่อาจจะอยู่ข้างล่างลงไปพู้นก็มีก็ได้
อาจสิมีอีกก็ได้ มันก็สิมีทั่วไปอะเนาะ มาเบิ่งบริเวณแล้วมันก็เป็นตาคือเป็นเมืองเมืองหนึ่งอีหลีอะเนาะ เนี่ยครับมันเป็น เพิ่นเอิ้นอุทยานประวัติศาสตร์ก็คือเมืองเมืองหนึ่งเนาะเป็นหย่อมเป็นหย่อมที่เป็นหิน เขาเอิ้นหินหยังเกาะ หินศิลาแลงเนาะหินศิลาแลง
โบราณคดีหมายเลข
มีอยู่เป็นหย่อมเป็นหย่อมไปครับพู้นเนาะ ไกลมีเป็นหย่อมเป็นหย่อมเป็นหย่อมไป ทางพู้นก็มี เที่ยวบ่ทั่วดอกครับต้องเช่า อั่น รถจักรยานเนาะเช่ารถจักรยานแล้วก็ขี่ไปตามเส้นทางที่เพิ่นเฮ็ดไว้นั่นน่าสิได้เที่ยวทั่วอยู่ คันเรามาแบบรถราง ที่เพิ่นทางไอ้อุทยานเพิ่นมีบริการมันน่าสิบ่ทั่ว ถ้าผู้ใดมาก็ต้อง มาแล้วมาจองรถจักรยานขี่เที่ยวไปจั่งซั้นสิดีอยู่
พวก
ลุงจงพาเบิ่งบรรยากาศครับ นักท่องเที่ยวหลายครับ นักท่องเที่ยวทั้งนักศึกษานักท่องเที่ยวเนาะ อันนี้เพิ่นเอิ้นเขาคังใน มีเป็นระบอกระเบียงเป็น
เป็นห้อง
เป็นห้องๆ จัก
ห้อง
จักเฮ็ดเสร็จแล้วหรือบ่เสร็จหรือจั่งใดบ่รู้เนาะ <laughs> เฮ็ดบ่เสร็จหรือเฮ็ดเสร็จ เฮ็ดบ่เสร็จ
นี่ก็บ้านหลังใหญ่ อันนี้มันเรือนเล็ก นี่เรือนเล็ก มันก็ห้อง นี่เรือนเล็ก
ก็สิเป็นฮั้วบ้าน บ้านผู้หนึ่งผู้หนึ่งอะนะ เป็นฮั้วบ้าน
หลังใหญ่
ฮั้วบ้านผู้หนึ่งผู้หนึ่ง แล้วก็สิเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
อันหั้นตะกี้เขาบ่ทันได้เด้
ไปย่างไปเบิ่งอันพุ้นไป
เบิ่งแต่กับ
ย่างไปเบิ่งอันพุ้น เขาข้างนอก เออ เขาข้างใน
มัน
ไป
มันมีบันไดเขาขึ้นทางนั้น
ไป
นี่ค่ะ
ไปนี่ นี่ ย่างไปนี่
ไปแม่ ไปแม่ ไปเบิ่งให้นะ ไปเบิ่ง
ลุงจงพามาเบิ่งอันคนสมัยโบราณเพิ่นเฮ็ดเนาะ เฮ็ดเนี่ย ก้อนหินนั่นเนี่ย หินหยังก่อ
เพิ่นจับมาตั้งไว้ หินศิลาแลง
หินศิลาแลงนะครับ เบิ่ง
เพิ่นจับมาตั้งไว้
ก็จักเพิ่นจับมาตั้งไว้หรือมันก็
เพิ่นว่าเพิ่นจับมาตั้งไว้เด้ แล้วมันคืออยู่ซั่นเด้
เบิ่งบรรยากาศครับ โอ้ ร่มรื่นไปไกลเลย
แม่นเบิดเมืองเมืองหนึ่ง
เมืองเมืองหนึ่ง บัดนี้เดี๋ยวลุงจงกับป้าเสริมสิพาไปเบิ่งอันนี่เพิ่น ตะกี้ลุงจงกับป้าเสริมมา เพิ่นบ่ให้ลง เดี๋ยวนี้เพิ่นมีทางลงแล้ว
ลงคือขึ้น
ลง เข้าไปเบิ่ง ไป อันนี้เพิ่นเอิ้นเขาข้างใน
เขาข้างใน
เขาข้างใน สองยายไปฮอดพุ้นแล้ว
เพิ่นบ่ให้ลง หมายความว่า อันนี้เป็นกองหิน คือแบบเป็นอิหยัง
อืม
อันนี้คือเพิ่นใส่ตุ้มหู
หนุมานจังซี่ใช่ไหม
คนแคระว่าซั่นรูปปั้นคนแคระว่าซั่นเพิ่นเอิ้น
มันบ่ได้อันนี้อันบ่ห้อยผูออก
อันนี้เป็นปูนปั้นว่าซั่นว่าคือเจ้าหน้าที่เพิ่นว่า รูปคนแคระเนี่ยเพิ่นว่ามันเป็นปูนปั้น มันบ่แม่นศิลาแลงศิลาแลงก็คือตัวนี้ตัวเทิงพี่ขึ้น
ตัวเทิงพี่ อันนี้
มันมีอีกอันหนึ่งที่เสริมมาก็คือเนี่ยปูนปั้น
ปูนปั้น
ปูนปั้นสมัยเมื่อพันปีที่แล้วนะพันกว่าปี
ตัวมีบันไดขึ้นยาวๆลงมานี่มันต้องอยู่ข้างนอก
มันต้องที่ว่าเพิ่นเฮ็ด
เอออันนั้นเขาศิลาแลง
ทำไมเก่งจังอ่ะคนทำก่อนน่ะ เนี่ย
อันนี้เอิ้นศิลาแลง
ตรงนี้ทีนี้ก่อนเสริมนี่เนาะ เนี่ยเนาะ เนาะก่อนนั่งอยู่นี่เนาะ มันออกเนี่ยเพราะมันเป็นช่องเป็นช่องนี่ ก็ออก
คนจะเก่งเนาะ นี่มันจะ
แต่ว่านะ
โอเควะ
อึ๊บแม่มันนี่ ภาคกระดูก
เข้าไป
มาเขาจับแล้วเขาลง
สูงอยู่นี่ โอ้ย
ขายาวเลยนี่
ที่จะมาเอา
อืม
เป็นทางอู้ มันเป็นทาง อ้อมหากันจั่งซี้เดะนะ